Hey yo, what's up guy? My name is Beam นะฮะ บอกเลยว่านะฮะช่วงนี้บีมห่างหายนะฮะจากการอัดวิดีโอแล้วก็ลง YouTube มาก ๆ เลยนะฮะเพราะว่านะฮะช่วงนี้นะบีมนะฮะติดสอนกอล์ฟนะฮะเยอะมากๆนะฮะแล้วก็ซ้อมกอล์ฟหนักมากๆนะเพราะว่ามีรายการแข่งเข้ามาเรื่อยๆนะฮะแล้วก็วุ่นวายกับการสั่งของด้วยนะฮะช่วงนี้นะถ้าใครเห็นนะฮะบีมใน IG หรือว่าใน Facebook ส่วนตัวนะฮะจะรู้เลยว่าบีมนะฮะตีกอล์ฟทุกวันฮะและรู้สึกว่า บีมดำขึ้นนะฮะบีมว่าบีมดำขึ้นนะฮะถ้าใครเห็นบีมนะฮะจะรู้สึกว่าเอ้ยบีมดำขึ้นนะขนาดมือสองข้างเนี่ยขาวดำยังไม่เท่ากันเลยนะเพราะว่าตีกอล์ฟทุกวันตากแดดทุกวันนะอาจจะมีการดำขึ้นบ้างเล็กน้อยนะฮะโอเคนะสำหรับวันนี้นะฮะบีมนะจะมาเปิดกล่อง Unbox นะฮะ ว่านะฮะถ้าเรานะฮะซื้อนะฮะ Black เออถูกแล้ว Blackriver นะที่เป็นนะชุดแผ่นนะฮะที่อยู่กับกล่องสีขาวเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะจากการซื้อแผ่นของ Blackriver นะฮะอ่ะแล้ววันนี้นะบีมจะมารีวิวนะฮะว่าในหนึ่งกล่องของ Blackriver นะฮะตัวนี้นะฮะเราจะได้อะไรบ้างนะฮะ ตัวนี้นะฮะเป็นของลูกค้าของบีมเองนะฮะต้องบอกความพิเศษนิดนึงนะว่า ที่วันนี้จะมาเปิดกล่องเพราะว่า มีลูกค้าบีมท่านหนึ่งนะฮะ ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นอะไรที่ปลื้มจิตปลื้มใจมากนะเพราะว่า ลูกค้าท่านนี้นะฮะขอลายเซ็นบีมนะฮะรู้สึกปลื้มตบมือนิดนึงฮะ รู้สึกเป็นปลื้มมากๆนะฮะที่นะฮะมีลูกค้าท่านหนึ่งนะฮะเขาขอลายเซ็นบีมนะฮะเดี๋ยวมันจะหาบีมโมนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูลิงก์เอ้ยไม่ให้ดูลิงก์เดี๋ยวให้ดูรูปนะว่านี่อ่ะเขาขอลายเซ็นบีมจริงๆนะฮะให้เซ็นบนแผ่น fingerboard ของเขาเลยนะคือเซ็นตรงเนี้ยเซ็นตรงที่เป็นลายมินิโลโก้ตรงนี้เลยนะฮะให้เซ็นลายเซ็นของบีมนะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นแฟน YouTube ของบีมนะฮะแล้วเขาก็ดูคลิป YouTube ของบีมด้วยนะฮะก็ขอบพระคุณนะฮะลูกค้านะฮะมากๆนะฮะที่นะฮะชื่นชอบแล้วก็ ขอลายเซ็นเราแล้วกันนะฮะแล้วก็ขอบคุณนะที่ติดตามขอบคุณที่นะฮะเป็นกำลังใจสำคัญในการที่เรานะฮะได้ ในการที่ทำให้เราเนี่ยได้แบบ ทำ YouTube ต่อๆไป แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้มีกำลังใจในการนะฮะ โปรโมทนะฮะโปรโมท fingerboard ของเราเนี่ยให้ดังไปทั่วประเทศไทยเลยนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะฮะรู้สึกแบบปลื้มจิตปลื้มใจมากๆนะฮะอ่ะตัวนี้นะฮะเป็น Blackriver Mini Logo นะฮะสี Natural นะฮะก็คือสีธรรมชาติหรือสีไม้นั่นเองนะฮะ ตัวนี้นะฮะเป็น XY 33.3มิลลิเมตรนะฮะเป็น Classic Shape นะสำหรับตัวนี้เรามาแกะกันเลยดีกว่าว่าด้านในมีอะไรบ้างนะฮะอ่ะ เราแกะให้ดูก่อน ตื่นเต้นตรงไหนวะตื่นเต้นตรงต้องเซ็นเนี่ยแหละ เพราะว่าแผ่นเนี่ย คือเป็นแผ่นเนี่ยคือเราเชื่อทุกคนเนี่ยก็ห่วงลายห่วงแผ่นนะแต่ว่าเมื่อลายเซ็นเราอยู่บนแผ่นเนี่ยเราก็ตื่นเต้นนะ ต้องเซ็นไงให้สวยต้องบอกงี้ก่อนนะฮะโอเค เปิดมาก็ไม่มีอะไรมากก็เป็นแบบนี้นะฮะนี่โอ้โหถ้าจะบอกว่า Blackriver ให้สติกเกอร์เยอะนะ บอกก่อนเลย นะฮะอ่ะเรามาดูสติกเกอร์อันนี้หมดละนะฮะเรามาดูสติกเกอร์อันแรกก่อนนะฮะที่ท่านจะได้ไปนะฮะถ้าเกิดซื้อแผ่นมินิโลโก้นี้นะฮะ หนึ่งเลยนะฮะนี่อันนี้นะฮะ Fingerboarding นะฮะ fingerboarding อันนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้นะฮะปึ๊บ fingerboarding save my life นะฮะ นี่แล้วก็เป็นอันนี้นะฮะ หนึ่งอัน แล้วก็มี นี่เป็นทีมไรเดอร์ของ Black River นะฮะ คนนี้ แล้วก็เป็นนี่ฮะเป็นทีมไรเดอร์ของ Fingerboard อีกแล้วเหมือนกันของ Black River นะฮะ อันนี้คืออะไร วิธีการติด grip tape นะฮะ นี่ แล้วก็นี่สติกเกอร์ Black River อันนี้ก็คือเป็นแบบสติกเกอร์ original ของเขาเลยนะฮะ ยังไม่หมดนะ นี่เป็น Black River Truck นะฮะ อันนี้เป็นสติกเกอร์ที่แบบมีมานานมากนะ บีมเล่นมาเป็น10 10 ปี อันนี้คือยังอยู่ เป็นลายนี้ที่ยังอยู่นะ ค่อนข้างตำนานระดับหนึ่งนะฮะ และสิ่งที่พิเศษที่สุดนะในการซื้อเจ้าตัวแผ่นที่มากับกล่องเนี่ย คือนี่เลยฮะ เป็น grip tape สุดพิเศษนะที่มีลายนะฮะมินิโลโก้ของ Black River อยู่ตรงนี้ โอ้โห จะเห็นบ่นี่ นี่เออนี่จะเห็นปะมองไม่เห็นแน่เลย คือมันจะเป็นลายมินิโลโก้เล็กๆ ไม่เล็กหรอก ก็เกือบครึ่งแผ่นแหละ เออ เป็นลายตาอะไร เป็นลายตา Black River นั่นเองนะฮะ เป็น grip tape ตัวนี้ special มากๆนะฮะ ซึ่งใครที่ซื้อแบบเป็นกล่องก็จะได้ grip tape ตัวนี้ไปนะฮะ และก็นี่เลยชแดนแผ่น Black River นะฮะมินิโลโก้นะฮะสีไม้ตัวนี้ด้านในก็จะเขียนแบบนี้ Black River Fingerboard นะฮะ จะบอกว่าสีไม้เป็นอะไรที่แบบคลาสสิกมากเลยนะ บีมก็คือมีเหมือนกัน แต่ว่าเป็นแบบเป็น Berlinwood มินิโลโก้นู่น สมัยแบบ 10 กว่าปีละ อันนี้ก็จะเป็นลายแบบลายใหม่นะฮะ อ่ะ นี่เนื้อไม้ก็แบบดูดีมากเลย ดู shape ข้างๆเขาดิ มันมีความเปลี่ยนแปลงนะสำหรับเมื่อก่อนกับปัจจุบันมันมีความเปลี่ยนแปลงจริงๆ คือรู้สึกว่า nose กับ tail เขาเนี่ยสูงขึ้น มีความแบบมี deep concurve นิดหนึ่งนะฮะ มีความสูงขึ้น สวยนะ บอกเลยว่าสวยมากนะฮะ อ่ะ โอเค เนี่ยนะคะก็เป็น unboxing ของเจ้าตัวนะฮะมินิโลโก้นั่นเองฮะ เดี๋ยวตอนนี้เป็นเวลาตื่นเต้นนะ เราจะไปเซ็น fingerboard กันนะฮะ ไปกันดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราจะมาเซ็นกันนะฮะ บิมอาจจะเลือกเซ็นประมาณช่วงด้านบนด้านบนหน่อย เพราะมีพื้นที่นิดหนึ่งนะฮะ เวลาใส่ truck ก็ยังมองเห็นลายเซ็นเราอยู่นะฮะ นี่ก็บีมก็จะเซ็นเหมือนกันหมดทุกคนแหละนะฮะก็นี่ฮะเป็น ชะแดนนี่จะเป็นลายเซ็นของบีมเองนะฮะชะแดนนี่บีม zlaqshop นะฮะแล้วก็เป็นโลโก้น้อง fingerboard ตัวนี้ นะก็เป็นลายน่ารักน่ารักนะฮะ นี่ โอเค เดี๋ยวเราก็แพ็คกลับไปนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะไปส่งให้กับท่านลูกค้าท่านนั้นนะฮะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะที่นะฮะ ให้เกียรตินะให้เกียรติบีมมากๆนะในการที่แบบเซ็น fingerboard นะฮะของ Blackriver ตัวนี้นะฮะก็สำหรับวันนี้นะถ้า ใครนะสนใจซื้อนะตัว Blackriver Mini Logo บอกเลยว่าตอนนี้เหลือน้อยมากแล้วเหลืออยู่แค่ 3 แผ่นเท่านั้นนะฮะคือสีขาวกับสีไม้นะฮะเหลือแค่2ลาเหลือแค่2สีแต่ว่า 3 แผ่นนะฮะ คือถ้าซื้อวันนี้นะส่งฟรีนะฮะ 1,200 บาทส่งฟรีพร้อมแถมนะฮะ lip tape Royal Lip Tape ให้ด้วยนะฮะ1แผ่นนะเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงนะฮะวันสงกรานต์ Day นะฮะเราก็เลยนะฮะ แจกแจกแจกแล้วก็ลดด้วยนะลดค่าส่งแล้วก็แจกของฟรีให้อีกด้วยบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะฮะกับโปรโมชั่นในช่วงสงกรานต์ในวันนี้นะฮะเราจะจัดโปรโมชั่นนะฮะตั้งแต่วันที่ 13 ถึงวันที่ 16 เมษายนนี้นะฮะก็ถ้าใครนะสนใจก็รีบๆกันหน่อยนะเพราะว่ากว่าจะ Blackriver มาอีกทีน่าจะหลายเดือนเลยทีเดียวนะฮะก็สำหรับวันนี้นะต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ตามคลิปนี้จนจบนะฮะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเป็นกำลังใจให้บีมด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะ thank you for watching ฮะ